อ้าว
คือเล่นเล่นเฮียเนี่ย
อ้าวอ้าวคุณว่าที่ ว่านี่คือมึง
ไม่ใช่กูไอ้เฮีย
นี่นี่ใครเนี่ย
ไม่รู้มึงเดินไปข้างหน้าเลย
อุ้ย
Is anyone in? Is anyone in there?
อีโพ นี่
Please open the, please open the door. Hurry, hurry.
มีพูดมากอ่ะไม่ฟัง กันกลัวกัน
ไม่กลัวเซน
ไม่อยากขี้กันเลยแต่ขี้ก็แตกกัน
ทำไมมึงมีปืนนี่นี่วะ
นะ
ไอ้ไอ้ปืนที่มึงถือ เอ้ยทำไมมึงมีปืนวะไอ้เฮียทำไมกูไม่มี เอาเฮ้ย
อ่าอย่างนี้ก็
เซนระวังนะ เซนเนี่ยใช้ดิไอ้สัตว์
อุ้ยอีค้างค้างไอ้เหี้ย เมื่อกี้แต่ก็ผีมาใช่ไหมผมกูค้าง
เซนดูนี่ดิเซน เชี่ยนี่แล้วใช้ อาร์ พีจี
อืม
ดิสัตว์
อุ้ยเหี้ยไอ้ผีเหี้ย อุ้ยตาย เลือดเหลือหนึ่ง
เซนกูกูให้มึงเข้าไปก่อนเลยเซน
เออ อี
เฮ้ยพี่ที่อะไรใช้ปืนเนี่ยไอ้สัตว์ โอ้เซน
ไปไกลแล้วก็ ก็ผีมันต้อง ผีต้องขึ้นด้วยปืนดิอุ้ยเหี้ย ไปวะอุ้ยยังไม่ตาย
เซนมันดิ้นเซนมันดิ้น มันดิ้นเซนมันดิ้น
ที่มันดิ้นอ่ะเหี้ยนี่ดีสัตว์ เพื่อนกูหนูพาไปด้วยเหี้ย
ไอ้เหี้ยเซน มึงมานี่
ทำไมกูถึงมีอาวุธเอาไว้เหี้ย อุ้ยไอ้กัน
เซนลงมาเซน
เอเชสเรย์ออฟอุ้ย
เซนลงมา รู้ว่าแบบนี้มันควรเล่นคนเดียวไอ้เหี้ย
ไม่เอาไม่เอา โอ้อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เอ้ยอะไรอ่ะ ไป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 
เซนไม่เอาไม่กลัวเซน
กันกันกันกูหลง เหี้ยนี่อะไรอ่ะ กัน เอ้า
เอ้า
เอ้า เหี้ย
มันเหมือนให้ไขปริศนาเซน อ่ะเซนฮิววะฮิว แป๊บนึงเดี๋ยวกูเอาเดี๋ยวกูฮิวให้
เหี้ย แลกกันกูได้เต็มกัน
เอาเหรอ
กูนึกว่าหิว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 ชีวิตจริง
ไอ้เซนเซนเพื่อนใครอะเซน
เออกันตายนะ
อันนี้มันให้ทำอะไรวะ
ไม่รู้ว่ามันมันมันไม่มีใบเลยเหรอ
เก็บกุญแจปะ
Looks like something fit อะไรอ่ะกูอ่านไม่ทันอ่ะ
มันบอกว่าอะไรมัน
มึงอ่านทันไหมกูกูให้มันให้มองไม่หาอะไรไม่รู้อะกูอ่านไม่ทัน
มันบอกว่า มันบอกว่าอะไรสักอย่าง fit inside อะเซน
เออ อะไรที่ใส่เข้าไปได้พอดีอะนะ
หาอะไรอะ
ใช่เอออ่ะไปไปดูห้องอื่นไหม
อ๋อมันให้ยิงตรงกลางเซน
อืมเดี๋ยว
เฮ้ยมึงเลื้อนยังไงเนี่ย
อ่าเราจะประกันตัวกันในเมื่อมันทำเราตกใจได้อะการที่กูเกือบตายแล้วในชีวิตจริง
มึงไม่เชื่อหรอกตอนกูออกมากูเจอตัวอะไรไม่รู้ยืนอยู่อะเซนเซนกูจะตายเซน
กูโดนมึงเหรอ
เออ
ขอโทษกูป้องกันตัวเอา
นี่ไง
มันบอกอุ้ยขอเช็คขอเช็คก่อนขอเช็คก่อนเผื่อมีตัวอะไรตอนนี้เอ้าอุ้ยเหี้ยอะไรอ่ะโอเคกันปลอดภัย
เหมือนเซนไม่เอาไม่กลัวดิไม่ปืนลั่นเซนไม่ปืนลั่น
มันไม่มันไม่น่ากลัวเกมแบบเนี้ย
เซนมันให้หากุญแจวะ
เออน่าจะเอ้ยมันจะเปิดได้ปะตรงนี้อันนี้เปิดได้กันกันกันอยู่ตรงกลางอยู่ตรงนี้
หลอกห้องหลอกควายอะเซน
เดี๋ยวเพิ่งกันดูนะมันต้องอย่างนี้เลยโอเคปลอดภัยกันปลอดภัยปลอดภัยโอเคปลอดภัยกันปลอดภัยเฮ้ยเหี้ยจับ
เนี่ยเซนมันโผล่มาทางนี้เซน
ยี่ตกใจสัตว์ตกใจเลือดกัน
อ๋อมันต้องมาเข้ามาห้องนี้
ปีอะไรอ่ะ
นี่ไงเซนได้ละเอ๊ะ
เย่โอเคปลอดภัยกันต้องซ้ำกันเหมือน
อ้าว
เออ
<laughs>
สัตว์ไอ้เหี้ยควยไม่เย็ด
เซนไม่เอาไม่กลัวเซนไม่เอาไม่กลัว มาเดี๋ยวกูนำหน้าเองอะอ่ะ
เป็นเร็วเหมือนอายุ
<laughs>
เอ้า เอ้ากูมีหนึ่งอันเนี้ย อันนี้ไปเลยแล้วกัน
ไอ้นี่มันบอกว่ามันเป็นอิน
อืม
intermission
อืม
เย็นแม่อ่านตรงนี้ก่อนดิ
โอเค
มันจุดพักเซนจุดพัก
เอาจุดพาดีแต่โอเคเป็นจุดเซฟไม่กันกูกลัวกูทิ้งกัน
มีมีคุกกี้ด้วยเซน
กูทิ้งไว้ใจไม่ได้
เย็ดเย็ดแม่
เราความปลอดภัยกัน
เซนโพนี่เซน
ไม่เอากันไม่เยี่ยไม่เอาคนนี้กันกลัว
โอ้โห
ไปเยี่ยมึงอะมาดิมาดิมาดิอาการกูพาเพื่อนแต่พาเพื่อนมาด้วย เอ้า นะหยิบไม่ได้กันเยี่ย เอ้า
ไม่เป็นไรเซนกู
เอ้าเอ้ากูฆ่าคนนี้ตาย อ๋อ อ๋ออ๋อโอเคเออมึงเอง
พาเซนไปนี่เดี๋ยว เซนมา
อุ้ยเหี้ยอะอะไรอะ
เซนมาห้องห้องนี้แม่งเด็ดเซนออกมา
วะ อุ้ยเหี้ยไอ้กันกันไม่เอากันกลัว มันคำมันจองกับพี่ป่ะ
เซน เซนเอาไปด้วยเซนเอาไปด้วย
มันจองกับพี่ป่ะ
ไอ้นี่ไงไฟมันกระพริบ ไอ้ตัวอะไรวะไอ้เหี้ย
ตัวตัววะ
มาห้องนี้ก่อนเซนมาห้องนี้ก่อน
เอ้ยเอาดิ อันนี้น่าเข้าที่ไหนเนี่ย ห้องแบบเนี้ย ชิวเพียบ ไหนอะ
กูหยิบมาแล้วกูหยิบมาแล้ว กุญแจกูหยิบมาแล้วเนี่ย
ไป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 
เอาเฮ้ยเซนมัน ตัวเหี้ยวะนะ
เช็คก่อนไหม ไหน
มึงไม่เห็นเหรอตะแก
เออไม่เห็น อันเนาะ อันกูติด อุ้ย ไอ้เคียนมันเราก็หูไอ้สัส เอ้า
เซนระวังนะ
กันกันเนี่ยกัน ไอเนี่ย
เซน sequence อะไรของมันไม่รู้อะ
ไอตัวเนี้ย
เฮ้ย
กันกูกลัวกันอย่าทิ้งกูเอากันกูกูเปิดประตูไม่ได้
เซนโนโนคลิปมาโนคลิป
เออไอ้เหี้ยเกมเหี้ย
อืม
เหี้ยตัวเหี้ยเนี่ย
นี่ไง
อุ้ยตกใจ
เอ้ายิงใครตายวะไอ้เหี้ย
เอ้ากูขว้างไงอ่ะ
ฟุกเหรอเซนฟุก
เออวะ เช็คก่อนนี่ผมมีตัวอยู่ในนี้
ไม่มีหรอกเซน
ก่อน ก่อนไปกัน
ไม่หยิบอะไรมา
ซีโฟ
ซีโฟ
มั้ง เมื่อกี้ว่าซีโฟเอเอเวอร์ซีพิกอัพ นั่นใช่นะนี่เหรอ
เอานี่ไงมันติดตรงนี้เซน เซนออกไปเซนออกไป
นี่ไง โอ้โห
เออ
ห้อง ยี่ทิกเกอร์ อุ้ย
อะไรวะเซน
เหี้ยอะไรอะ
ในเรื่องเหี้ยอะไรมันวะ
เออเด็กด้าน โอ้
เอาเอาเอา
เอาเอาบักเอา เอาม้าม้าติดม้าเฮียติดม้าคือติดจริงๆอ่ะติดที่เป็นตัว อ้าวกูเป็นเฮียอะไรอ่ะเอากูบักกัน กูเดินไม่ได้เหรอเนี่ย
จบแล้วเซน